รื่องล้างจานแบบนี้นะคะ วันนี้จะมาทำให้ดูนะคะว่า วันนี้จะ ล้างเครื่องล้างจานนะคะ ล้างด้วยตัวนี้นะคะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ แต่ว่ายี่ห้อนี้ก็เพิ่งใช้เหมือนกันนะคะ จะลองใช้ดูยี่ห้อนี้นะคะ แต่ว่ายี่ห้อไหนก็ได้ใช้ได้เหมือนกัน อันดับแรกนะ จะเช็ดตรงขอบขอบอันนี้ก่อนนะคะ ขอบไอ้ดิกตุ้งของมันอะนะคะ เพราะบางทีเวลาเราล้างจานอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้ว มันก็จะมีคราบสกปรกอยู่บ้างบางครั้ง หรือจะมีแบคทีเรียอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ใช้ผ้า แล้วก็ ชุ่มๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะเช็ด เช็ดไปนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้แหละ ค่ะ แค่นี้พอแล้วค่ะ เพราะปกติก็เช็ดประจำอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยสกปรกนะคะ เสร็จแล้วสำคัญนะคะ ปิดฝาให้แน่น เหมือนเดิมนะคะ ปิดฝาให้แน่นเลย เสร็จแล้ว เราก็จะแกะ แกะสติกเกอร์นี้ออกนะคะ ห้ามเปิดฝาแล้วคว่ำในนี้นะคะ อันนั้นคือผิดนะคะ ต้อง ค่อยๆแกะแกะไอ้สติกเกอร์ตัวนี้นะคะ แกะออก แล้วจะเห็น อันนี้คือเขาเรียกอะไรอะไขอะค่ะ เหมือนเป็น เทียนไขอะค่ะ เหมือนเป็นวักก็เรียกว่าวักนะคะ อันเนี้ย แล้วเราก็ เราจะ บางครั้งอะขวดมันจะ เล็กๆหน่อย ก็เอาใส่ไว้ในนี้ก็ได้นะ ใส่ไว้ในช่องช้อนส้อมก็ได้ แต่ว่าอันนี้ก็ขวดมันจะกว้างหน่อย มันก็จะใส่แล้วก็กลัวมันจะหล่นอะนะ โอเค ก็จะเลือกใส่ไว้บนนี้นะคะ ใส่ไว้อย่างนี้ ใส่ไว้ตรงไหนก็ได้ที่คิดว่า แต่ต้องคว่ำไว้แบบนี้นะคะ ต้องคว่ำคว่ำหัวลงนะคะ ใส่ไว้ตรงไหนก็ได้ที่คิดว่ามันแน่นพอว่ามันจะไม่ล้ม ไม่นอนทรงนี้นะคะ ต้องให้มันอยู่ทรงนี้ตลอดเพื่อที่มันจะไหลลงช้าๆนะคะ อืม อือฮึตรงนี้แหละ โอนอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ปิดเข้าไป คือเอ่อ Spülmaschine เนี่ยต้อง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 เอ็นเลยนะคะ ต้องแบบ ห้ามมีจานมีช้อนส้อมมีอะไรนะคะ เพราะบางครั้งน้ำยามันจะแรงเกินไปแล้วมันจะทำให้ช้อนส้อมจานเรา เอ่อเสียหายได้ แล้วก็ไม่ต้องใส่ ทับหรือว่าไม่ต้องใส่ ไอ้น้ำยาล้างจานเพิ่มนะคะ แล้วเราก็ จะ ใช้เป็นโปรแกรมธรรมดานะคะ ห้ามใช้ Eco หรือว่าห้ามใช้แบบ Schneller Programm อันนี้ก็ไม่ได้นะคะ ต้องเป็นแบบโปรแกรมธรรมดาเลย เพราะโปรแกรมธรรมดาความร้อนมันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบ เก้าสิบ บางครั้งนะนะคะ ก็แต่ก็ เจ็ดสิบ ขึ้นนะคะ ก็จะใช้โปรแกรมธรรมดานะคะ ก็เออลืมเปิด เปิดเสร็จแล้วใช้โปรแกรมธรรมดาแบบนี้นะคะ ก็ ปิด ไม่หล่นนะ โอเค แค่นี้ค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เครื่องล้างจาน ทำงานไปปกตินะคะ จนเสร็จสิ้น ค่ะ แล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็ใช้ ผ้าแบบนี้นะคะ เช็ดภายใน อีกครั้งนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ